สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี Eka Channel ทุกท่านครับวันนี้เรากลับมาเจอกันเหมือนเช่นเคยนะครับคลิปนี้เป็นประเด็นที่บอกว่าเป็นข่าวใหญ่ที่สุดในรอบหลายๆปีได้เหมือนกันนะครับคือเมื่อคืนเนี่ยมันเกิดระเบิดลงที่คัมป์นู เป็นระเบิดที่มีความรุนแรงเทียบเท่ากับระเบิดปรมาณูได้เลยนะฮะ หลังจากที่เมสซี่ได้แจ้งไปยังทางบาร์เซโลนาว่าเขาขอย้ายหรือถ้าพูดให้แบบไม่สุภาพก็คือขอโทษนะครับ กูไม่อยู่แล้วนะครับอะไรประมาณนี้นะฮะก็ถือว่าเป็นข่าวใหญ่ที่สุดเลยสื่อทุกสำนักณเวลานี้ เล่นข่าวนี้ประโคมข่าวนี้ทำสกู๊ปพิเศษกับเรื่องของเมสซี่ กันแบบเต็มเหนียวครับ แล้วก็แน่นอน Eka Channel ก็ต้องเกาะกระแสนี้ด้วยนะฮะ เอาละเดี๋ยวฟังกันจบแล้วช่วยกันกดไลค์กดแชร์ส่งคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันนะครับแล้วก็ถ้าใครยังไม่เคยกด subscribe ติดกระดิ่งยังไงก็รบกวนกดติดตามด้วยนะครับกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ เริ่มเลยกันแล้วกัน ถ้าใครได้ติดตาม Facebook Fanpage ของผมนะฮะที่ชื่อว่าอีกาผมก็ได้มีการพาดหัว มีการ breaking news นะครับรายงานข่าวด่วนไปแล้วเมื่อคืนนี้เพราะว่า ไม่เคยเกิดขึ้นอะไรแบบนี้มาก่อน ก่อนหน้านี้เราเคยตั้งประเด็นขำๆกันว่าเฮ้ย ถ้าเผื่อเมสซี่เนี่ยย้ายออกจากบาร์ซ่า แล้วเมสซี่มันจะไปอยู่กับทีมไหนวะทีมไหนที่เหมาะสมกับคนอย่างเมสซี่วะอะไรแบบนี้ตั้งกันมาขำๆแต่วันนี้เมสซี่ไม่ขำฮะ เขาเอาจริงเอาจังและเขาซีเรียสมากๆกับผลการตัดสินใจครั้งนี้ที่เขาเชื่อมั่นว่ามันเป็นทางออกที่ดีที่สุดและเขาได้ตัดสินอย่าง เด็ดขาดไปเรียบร้อย เมื่อกลางดึกที่ผ่านมานะครับเมสซี่ได้มีการแจ้งไปยังบาร์เซโลนามีการส่ง burofax ครับหรือว่าเอกสารที่มีผลทางกฎหมายไปยังทางบาร์เซโลนาและก็แจ้ง ไปทางต้นสังกัดว่าเขาเนี่ยมีความต้องการนะครับที่จะใช้เงื่อนไขพิเศษในสัญญานะครับที่ระบุเอาไว้ว่าเขาสามารถได้รับการอนุญาตให้ย้ายออกจากทีมไปแบบไม่มีค่าตัวและ ต้องการให้ มีผลใช้ทันทีครับ โอ้โห สื่อใหญ่ในอาร์เจนตินาทั้งฝั่งทีวีวิทยุออนไลน์ในอาร์เจนเล่นข่าวนี้กันตั้งแต่เมื่อกลางดึกเมื่อคืนกลางดึกเมื่อคืนผมแทบไม่ได้นอนเลยเพราะว่าตามข่าวนี้มาโดยตลอดว่าเฮ้ยมันเป็นจริงเหรอสุดท้ายมันเป็นจริงครับสื่อยักษ์ใหญ่ในสเปนทุกฉบับทุกสำนักรายงานต่อเนื่อง รวมไปถึงพวกสื่อต่างๆกูรูลูกหนังนักข่าวระดับ tier one น่าเชื่อถือสูงก็รายงานข่าวนี้ เป็นไปในทิศทางเดียวกันว่าเมสซี่ได้แจ้งกับบาร์เซโลนาจริงๆและบาร์ซ่านะครับก็ได้แจ้งกลับไปยังเมสซี่ คือใช้เวลาไม่นานแจ้งกลับไปแล้วก็บอกกับเมสซี่ว่าเงื่อนไขนั้นน่ะในสัญญาในข้อดังกล่าวเนี่ย หากว่าเมสซี่ต้องการจะใช้เนี่ยเอาจริงๆนะคุณต้องใช้หรือว่าต้องแจ้งเราทราบก่อนสิ้นเดือนพฤษภาคมและก็ใช้ภายในวันที่สิบมิถุนายนเท่านั้น นั่นหมายความว่า เงื่อนไขในสัญญาตอนนั้นมันได้หมดเวลาไปแล้วครับผมเมสซี่คุณได้ยินไหมฮะ ซึ่งถ้าหากเมสซี่ต้องการย้ายได้นะแต่ต้องรอทีมไหนก็ตามทีนะฮะในโลกนี้เนี่ย เข้ามายื่นข้อเสนอและใช้ค่าฉีกสัญญาเจ็ดร้อยล้านยูโร ถ้ามันเป็นแบบนั้นคุณย้ายได้ทันที โอเคบาร์ซ่าแจ้งไปยังเมสซี่เมสซี่รับเรื่อง เขาได้มีการแต่งตั้งทีมทนายความของเขาทันทีครับ แล้วก็มาดูแลในเรื่องนี้เคสนี้คดีนี้ฮะ เรียกว่าตอนนี้มีความเข้มข้นมากขึ้นระหว่างเมสซี่กับบาร์เซโลนา ไม่ทันไรครับทางทีมกฎหมายของเมสซี่ ก็ได้อ่านเงื่อนไขสัญญาต่างๆแล้วก็มีความเชื่อว่าเฮ้ยบาร์ซ่าไม่ได้นะคุณจะมาบอกว่าต้องแจ้งก่อนสิ้นเดือนพฤษภาคมต้องใช้ก่อนวันที่สิบมิถุนายนมันไม่ได้ ปีนี้จะเป็นปีที่ยกเว้นในหลายๆเรื่องอย่าลืม ฤดูกาลปกติมันไม่ปกติครับ โควิด สิบเก้า มันเล่นงานมันทำให้ในช่วงระหว่างเมษาพฤษภามิถุนายนเนี่ยมันฟรีซเอาไว้มันไม่ได้มีการแข่งขัน มันควรจะต้องมีการขยายเวลาเพื่อครอบคลุมกับปัญหาโควิด สิบเก้า ที่เกิดขึ้น ถ้าคุณจะมาบอกแบบนี้ว่ามันหมดเวลาไปแล้วมันไม่ยุติธรรมเว้ยเดี๋ยวเรามาเจอกัน นี่นี่คือสิ่งที่ทีมงานทางกฎหมายของเมสซี่ได้ตั้งข้อสงสัยเอาไว้ เมื่อฝั่งบาร์ซ่าได้รับรู้แบบนั้นโอ้โหบอร์ดบริหารเต้นเป็นเจ้าเข้าเลยครับอยู่ไม่ได้ละอยู่ไม่เป็นสุขละ จะมีการประชุมลับประชุมด่วนกันในอีกไม่กี่อึดใจข้างหน้าเกี่ยวกับสถานการณ์ของเมสซี่ตรงนี้กับทางออกที่ จะทำให้มันเป็นทางออกที่ดีที่สุดของทุกฝ่าย แน่นอนครับ บาร์ซ่าไม่ได้มีความคิดแล้วก็ไม่ได้ต้องการให้เมสซี่ย้ายไปไหนเขาคือไอคอนเขาคือสัญลักษณ์ของความเป็นบาร์เซโลนาฟุตบอลคลับ มันก็มีข่าวลือว่าบอร์ดบริหารอาจจะตัดสินใจแบบนี้ก็คือการทำให้โจเซฟมาเรียบาโตเมลประธานสโมสรคนปัจจุบันเนี่ยลาออกจากตำแหน่งออกมาแล้วก็มีการแต่งตั้งประธานคนใหม่ ในระยะเวลาต่อไปนะครับเพื่อที่จะให้เมสซี่เนี่ยสงบจิตสงบใจลงเพราะว่ามีการเชื่อว่าเมสซี่คงจะขัดแย้งแล้วก็ไม่ลงรอยกับทางบาโตเมลพอสมควรเขาถึงตัดสินใจในเชิงลักษณะแบบนั้น แต่กระนั้นก็ดีครับทางสื่ออาร์เจนสื่อสเปนทุกสำนักมีการเชื่อมั่นว่า สิ่งที่เมสซี่ตัดสินใจไปแล้วพูดไปแล้วคิดไปแล้ว นั่นคือที่สุดของที่สุดครับเพราะคนอย่างเมสซี่เนี่ยไอการที่จะเอาตัวเองออกจากคัมป์นูออกจากบาร์เซโลนา มันไม่ได้เป็นการตัดสินใจที่ง่ายๆมากเชื่อว่าเมสซี่ตัดสินใจแบบนี้เขาคิดวิเคราะห์แยกแยะคอวยไตรตรองถี่ถ้วนละเอียดเรียบร้อยทุกสิ่งทุกอย่างจริงๆครับ เขาถึงตัดสินใจออกจากบาร์เซโลนาภายในซัมเมอร์นี้ ตรงนี้นะครับจากการวิเคราะห์ของผมเองผมมองว่าต่อให้ ใช้เงื่อนไขในการย้ายฟรีไม่ได้ ถ้าเมสซี่ยืนยันอย่างเด็ดขาดหนักหน่วงมั่นคงนะครับว่ายังไงก็แล้วแต่จะไม่ขออยู่กับทีมต่อไปเนี่ยบาร์เซโลนาก็ไม่มีทางหลีกเลี่ยงได้หรอกครับ มันจะมีแต่เสียกับเสียบอกไว้เลยฮะ เพียงแต่ว่าการย้ายทีมเนี่ยจะเกิดขึ้นช้าหรือว่าเร็ว ค่าฉีกสัญญาเจ็ดร้อยล้านยูโรเนี่ย มันแทบจะไม่มีประโยชน์ใดๆเลย ไม่มีความหมายใดๆเลยเนื่องจากว่า สัญญาของเมสซี่ ที่เหลืออยู่ในขณะนี้มันเพียงแค่หนึ่งปีสิบสองเดือนเท่านั้น มันไม่ได้เหลือ สองสาม ปีซะเมื่อไหร่ละฮะมันเหลือแค่ปีเดียว และถ้าหากว่าบาร์ซ่าประกาศชัดเจน เราไม่ขายเมสซี่นะ เมสซี่คุณอยู่ต่อ เมสซี่ก็มานั่งคิดอ้าวไม่เป็นไร ไม่ขายก็ไม่ขาย แต่เดี๋ยวสักเดือนมกราคมปีที่จะถึงเนี่ย เดี๋ยวกูสามารถเซ็นย้ายฟรีล่วงหน้าได้เลย ดังนั้นตอนนี้บอกเลยสถานการณ์ตรงนี้ตอนนี้นะฮะ บาร์ซ่าเป็นรองเสียเปรียบเมสซี่พอสมควร ถ้าบาร์ซ่ากลับมานั่งคิดแล้วก็ไม่อยากที่จะสูญเสียนักเตะที่เก่งที่สุดของโลกคนนี้ไปแบบฟรีๆมันไม่มีทางเลือกครับ คุณต้องยอมปล่อยออกไปตามที่ เมสซี่เขา request อย่างน้อยๆนะครับราคาประเมินของเมสซี่เนี่ยก่อนที่จะมีการระบาดโควิด สิบเก้า เนี่ยเขาถูกประเมินเอาไว้ที่หนึ่งร้อยแปดสิบล้านยูโร ซึ่งเป็นตัวเลขที่โอเค ถ้ามันจะขายมันคือเงินก้อนก้อนหนึ่ง แต่ถ้าถามว่าเป็นราคาที่แพงไหมสำหรับนักเตะอย่างเมสซี่เนี่ย ในมุมของผมนะ เป็นราคาที่ไม่แพงเลยครับ อันนี้ยังไม่ต้องคิดนะครับว่าเมสซี่จะประสบความสำเร็จกับทีมนั้นๆที่เข้ามาซื้อเมสซี่หนึ่งร้อยแปดสิบล้านยูโรหรือเปล่า แต่เมื่อเทียบกับมูลค่าทางด้านการตลาด ทางด้านของการทำเงิน เรื่องของภาพลักษณ์ต่างๆสปอนเซอร์สปอนเซอร์ที่จะเข้ามา พุ่งเข้าหาเมสซี่กับทีมใหม่นั้นเนี่ย มันเป็นมูลค่าที่ตีค่าไม่ได้เลยครับ เพราะเมสซี่ มันคือเอาจริงๆเนี่ยคือแบบตัวเงินตัวทองอ่ะ อันนี้พูดแบบสุภาพนะคือมันสามารถทำเงินได้ตลอดแม้ว่าเขาจะอายุสามสอง สามสามปีแล้ว แต่ภาพลักษณ์ image ของเมสซี่เนี่ยมันขายได้ทุกอย่างเลย เหมือนกับโรนัลโดอ่ะ ที่ยูเวนตุสยังไงก็แล้วแต่ไม่ยอมปล่อยแม้ว่าจะต้องจ่ายค่าจ้างแพงๆก็ตามทีแต่มูลค่าทางด้านการตลาดมันโอ้โหประเมินค่าไม่ได้ตอนนี้เนี่ยสปอนเซอร์วิ่งเข้าหายูเวนตุสแบบไม่เว้นวันครับ ยูเวนตุสมีแต่โกยเอาโกยเอาโกยเอาเพียงแต่ว่าปัญหาโควิด สิบเก้า มันเลยทำให้ยูเวนตุสเองก็ต้องประคับประคองกันต่อ นี่แหละฮะมันเลยทำให้ประเด็นเนี้ย มันน่าติดตาม ว่าบาร์ซ่าจะทำอย่างไรถ้าหากว่าอยากจะรั้งตัวเมสซี่ เขาจะมีการใช้ไอเดียอะไรมีมุมสาริกาลิ้นทองอย่างไรในการที่จะโน้มน้าวให้เมสซี่เปลี่ยนใจ แต่สำหรับผมเนี่ยผมรู้สึกว่า เมสซี่คงจะไตร่ตรองอย่างละเอียดรอบคอบแล้วว่าการย้ายทีมในตลาดรอบนี้ มันคือทางออกที่ดีสำหรับเขา และจะเป็นสำหรับบาร์เซโลนาด้วยคือบาร์ซ่า ก็จะได้เงินสักก้อนหนึ่ง หนึ่งร้อยแปดสิบล้านยูโรสมมุตินะ แล้วไปหาซื้อตัวอื่นเข้ามา ส่วนเขาเอง ก็จะได้เริ่มต้นใหม่ กับทีมใหม่ ทีมที่จะสามารถ ต่อยอดในสิ่งที่เขาต้องการได้ อ่ะละครับนี่คือลำดับต่อมาที่เราจะมาบอกว่า เบื้องลึกเบื้องหลังการที่เมสซี่ ขอย้ายออกจากบาร์เซโลนาคืออะไรนะครับ อย่างแรกเลยนะฮะ นับตั้งแต่ที่เมสซี่เนี่ย สามารถนำทีมคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้ หลังจากนั้นเป็นต้นมา บาร์ซ่า ค่อยๆหล่นลงมาเรื่อยๆนะครับหลังจากที่บาร์ซ่าสิ้นยุค เอ็ม เอส เอ็น คือเนย์มาร์เนี่ยถูกปล่อยไปให้กับทางเปเช ค่าตัวมโหฬารเป็นสถิติของโลกครับสองร้อยยี่สิบสองล้านยูโรนับแต่วันนั้นเป็นต้นมาบาร์ซ่าไม่เหมือนเดิม ไอ้ลาลิกาสเปนเนี่ยมันแข่งอยู่กับสองทีมอยู่แล้ว ไม่เรอัลมาดริดก็ต้องเป็นบาร์เซโลนาสลับสับเปลี่ยนกันแบบนี้แล้วแต่ทีใครทีมันแล้วแต่จังหวะจะโคน แต่สิ่งที่เมสซี่มีความปรารถนามากที่สุดคือการคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก แชมป์นี้เนี่ย เมสซี่เขาชื่นชอบ เขาอยากจะได้มันทุกปี แต่ถ้าสังเกตไหม ในช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ย บาร์ซ่าพุ่งชนกับความล้มเหลวอย่างไม่น่าเชื่อ ไอตอนเมื่อสองฤดูกาล สองสาม ฤดูกาลที่แล้ว บาร์ซ่าลงเจอกับโรม่านะฮะ บาร์เซโลนาโยนความได้เปรียบสามประตู พลิกล็อกแพ้โรม่าซะอย่างนั้นครับ แล้วเมสซี่ก็เจ็บช้ำน้ำใจมากไม่เป็นไร ปีหน้าเอาใหม่ แล้วไปเจอกับลิเวอร์พูลโอ้โหนี่ก็กำความได้เปรียบในเกมแรก สุดท้ายไปแพ้ยับที่แอนฟิลด์ เมสซี่คอตกเลยหงอยมาก เขาไม่เชื่อว่าเพื่อนร่วมทีมจะเป็นแบบนี้ เขาอุตส่าห์ที่จะเล่นเต็มที่ทุกสิ่งอย่างเต็มที่แล้วสุดท้ายก็ตกรอบเจ็บช้ำน้ำใจเป็นปีที่สองติดต่อกัน พอมาถึงปีนี้ ถ้าใครที่สังเกตในการเล่นของเมสซี่ในเวทีแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับ เมสซี่เนี่ยเน้นมากๆเลย ในแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาลนี้นะฮะ อย่างในวันที่เจอกับนาโปลีและชนะได้เนี่ยเขาจริงจังมากๆเขาเต็มที่สุดๆสุดท้ายก็ผ่านมามาได้พอมาเจอกับบาเยิร์น นั่นคือฟางเส้นสุดท้ายที่มันขาดพึงเลยการพ่ายแพ้บาเยิร์นด้วยสกอร์แปดประตูต่อสอง มันคือความอับอายขายขี้หน้าในมุมของเมสซี่ บาร์เซโลนาไม่ควรจะต้องมาแพ้ยับเยินแบบนี้แบบหมดสภาพแบบนี้ นะครับนั่นเองที่เมสซี่มานั่งคิดแล้วว่าเฮ้ย ถ้าเป็นแบบนี้มันไม่ได้แล้วนะ การจะคว้าแชมป์ยุโรปเนี่ยมันคงจะห่างไกลเกินไปแล้ว ประกอบกับปัจจัยองค์ประกอบรอบด้าน มันไม่ได้เอื้อในสิ่งที่บาร์ซ่าต้องการไม่ไม่ได้เอื้อในสิ่งที่เมสซี่ต้องการคือการคว้าแชมป์รายการใหญ่ๆอ่ะอย่างเช่นปีที่แล้วเนี่ย เสียแชมป์ลีกให้กับเรอัลมาดริด นี่ก็ทำให้เมสซี่ผิดหวังมาแล้วแล้วเมสซี่เคยระเบิดอารมณ์หนักเลยในตอนที่บาร์ซ่าแพ้กับโอซาซูน่า แล้วก็ยกแชมป์ให้กับเรอัลมาดริด เขาบอกว่าเล่นกันแบบเนี้ย มีสภาพทีมแบบเนี้ย มันไม่มีปัญญาแชมป์หรอก นะครับไอ้เรื่องผลงานเรื่องความล้มเหลวพุ่งชน ความผิดหวังมาโดยตลอดโดยเฉพาะอย่างยิ่งในฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยมันคือส่วนหนึ่งครับ เพราะอะไรคือการขึ้นมาเล่นชุดใหญ่ของบาร์เซโลนาเนี่ยเขาไม่เคยต้องรอคอยแชมป์ยุโรปนานขนาดนี้นั่นคือส่วนหนึ่ง แต่ส่วนสำคัญมันคือปัจจัยองค์ประกอบรอบด้าน ที่เมสซี่รู้สึกว่ามันไม่ใช่ละ บาร์ซ่ายุคนี้สมัยนี้กำลังเดินในทิศทางที่ไม่ถูกต้อง การบริหารงานของโจเซฟมาเรียบาโตเมลตลอดห้าปี เมสซี่ไม่เคยพึงพอใจครับเขามองเลยนะครับว่าโอ้โห แต่ละอย่างที่บาโตเมลเลือกเนี่ยตัดสินใจเนี่ย มันไม่ใช่ เอาอย่างเช่น กุนซือคนก่อนโรนัลด์คูมันเนี่ยกีเก้เซเตียนในมุมของเมสซี่เนี่ย คุณไปเลือกมาได้ยังไง บาร์ซ่าอยู่ในระดับไหนและกิเก้เซเตียนน่ะ เป็นกุนซือแค่เรอัลเบติสไม่เคยประสบความสำเร็จคว้าแชมป์ใหญ่มาก่อนเลย คุณไปเลือกมาได้ยังไงไม่มีบารมีไม่มีกลืนเพียงพอและสุดท้ายเมสซี่ก็ไม่เชื่อมั่น ในการทำทีมของกิเก้เซเตียนมาเลยมีความขัดแย้งกัน นะครับหรือจะเป็นการแต่งตั้งเอริกอาบีดาวเข้ามาเป็นผู้อำนวยการสโมสร แต่การทำงานของเอริกอาบีดาวเนี่ย มันไม่ได้ตอบโจทย์ความต้องการของบาร์ซ่าเลยโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของการตลาดซื้อขาย ซื้อใครมาก็ไม่รู้ไม่เข้าตาเลยสักคน นะครับหรือก่อนหน้านั้นเนี่ยที่มีการขายออกไปโอ้คุณขายไปได้ยังไง เนมาคุณผิดพลาดนะเนี่ย การตั้งค่าฉีกสัญญาในแบบที่ ทีมอื่นมันสามารถจ่ายได้แล้วคุณตั้งมาเพื่ออะไร สุดท้ายเปเชเลือกใช้ค่าฉีกสัญญาและทำอะไรไม่ได้ นะครับรวมไปถึงการที่บอกว่าเฮ้ยเมสซี่ต้องการที่จะร่วมงานกับเนย์มาร์ต่อนะ บาร์ซ่าเหมือนจะมีความพยายามแต่สุดท้ายไม่มีความพยายามมากพอในมุมของเมสซี่ ไปซื้อใครมาครับไปซื้ออองตวนกริสมันไม่ใช่ว่ากริสมันไม่เก่ง แต่ ต้องดูด้วยว่านักเตะคนนั้นเนี่ยเข้ามาเล่นกับเมสซี่ได้หรือเปล่า นะครับนั่นคือเรื่องของการบริหารงานที่มันผิดเพี้ยนผิดพลาดการตัดสินใจอะไรบางอย่างที่เมสซี่มันคิดว่าไม่ใช่ว่ะ รวมไปถึงการตัดสินใจในครั้งนี้ของบาโตเมลที่เลือกเอาโรนัลคูมัน เอาจริงๆเนี่ยในระดับของโรนัลคูมันเนี่ย มันเป็นระดับที่พอจะเชื่อถือได้ แต่เมสซี่เองก็มีการตั้งคำถามว่าตั้งมาแล้ว แล้วมันจะสามารถที่จะผลักดันให้บาร์ซ่าเนี่ยประสบความสำเร็จในระยะเวลาอันใกล้ได้หรือไม่ แล้วในขณะเดียวกันครับ เมสซี่เองมีการตัดวัน holiday เพื่อที่จะเข้าไปคุยกับโรนัลด์คูมันหลังจากที่เขารู้ว่าคูมันเข้ามาคุมทีมอย่างเป็นทางการไปแล้ว เขามีการเข้าไปคุยกับคูมันเลยครับ ปรากฏว่า คุยกันไปคุยกันมาไม่ลงรอยฮะทางสื่อกีฬาของอาร์เจนตินาฉบับหนึ่งครับ บอกว่า เมสซี่เนี่ยไม่พึงพอใจกับสิ่งที่คูมันได้แจ้งกับเขา หนึ่งในนั้นคือคำพูดที่บอกว่าเมสซี่จะไม่ได้รับสิทธิพิเศษในทีมอีกต่อไปเขาต้องคำนึงถึงทีมเป็นหลัก อันนี้ไม่รู้ว่าเป็นจริงหรือเปล่านะแต่เป็นสื่อทางฝั่งของอาร์เจนตินาเขารายงาน เมสซี่ได้ยินแบบนั้นจุกเลยทีนี้เพราะว่าเขาเองก็เป็นผู้มีอิทธิพลภายในทีม ในขณะเดียวกันครับเมสซี่พอฟังโปรเจกต์แนวทางของคูมัน ปรากฏว่าเขารู้สึกว่ามันไม่ใช่ละเพราะว่าคุณโละบรรดา key man ไปหลายคน คุณจะดึงใครก็ไม่รู้เป็นเด็กดาวรุ่งเข้ามา แล้วก็ไม่รู้ว่าเด็กกลุ่มนั้นเนี่ยมันต้องใช้เวลาอีกกี่ปีแต่อายุของเขาเนี่ยสามสิบสามปีแล้วเขาไม่สามารถรอได้ กับการที่คุณต้องรออีก สองสาม ปีในการคว้าแชมป์ยุโรปบ้าไปแล้วเมสซี่บอกว่าไม่ได้ละ งั้นขอย้ายเลยดีกว่า นะครับนั่นคือเบื้องลึกเบื้องหลังที่มันเกิดขึ้นรวมไปถึงนะครับอันนี้ประเด็นสำคัญก็คือหลุยส์ซูเรสครับ เพื่อนซีของเขาทั้งในและนอกสนามในสนามมองตารู้ใจครับไม่ต้องพูดอะไรมาก แนวรุกที่เซนส์บอลทันเมสซี่มากที่สุดคือหลุยส์ซูเรสครับแล้วฤดูกาลที่ผ่านมาหลุยส์ซูเรสยิงไปถึงยี่สิบเอ็ดประตูจากสามสิบหกเกมรวมทุกรายการมันก็เพียงพอต่อการที่จะอยู่ปักหลักกับทีมต่อไปต่อให้ว่าบาร์ซ่าไปซื้อตัวราโตโรมาติเนสเข้ามา แต่เมสซี่ยังเชื่อมั่นว่าหลุยส์ซูเรสยังคงสร้างประโยชน์ให้กับทีมได้แต่คูมันไม่ได้คิดแบบนั้นบาโตเมลเหมือนกับว่าเขาไม่แยแส ปล่อยให้คูมันมีการยกหูโทรศัพท์ไปบอกกับทางซูเรสว่าคุณไม่ได้อยู่ในแผนการทีมของเรานะการปฏิบัติแบบนั้นเมสซี่รับไม่ได้ครับรับไม่ได้เลยฮะ แล้วไม่ใช่ไม่ใช่ซูเรสเท่านั้นครับพวกบรรดาอีวารากิติช อาร์ตูโรวิลดาวเคราดปีเก้เองก็มินเมอนาคตไม่แน่นอน เซร์คิโอบุสเกตคอร์ดี้อัลบานี่อาจจะโดน ขายไปหมดเลย นะครับรวมไปถึงฟิลิเป้คูตินโญ่เมื่อเมสซี่เห็นแบบนี้ โอ้โหนี่เขาอาจจะกลายเป็นเดอะแบกก็ได้ นั่นแหละครับคือที่มา ของการที่เมสซี่จะย้ายออกจากทีมที่นี้มาดูกันว่าทีมไหนล่ะที่จะอ้าแขนต้อนรับและเป็นทีมที่เหมาะสมที่สุดสำหรับเมสซี่ในคราวต่อไป แน่นอนครับตอนนี้เต็งหนึ่งนะฮะเต็งหนึ่งของทีมที่จะได้ตัวเมสซี่ไปนะคือแมนซิตี้ครับของเป๊ปกัวร์ดิโอลาครับแน่นอนครับ เป๊ปเมสซี่มีความสัมพันธ์อันดีต่อกัน ครั้งสุดท้ายที่เป๊ปกับเมสซี่ร่วมงานกันคือการคว้าแชมป์ยุโรปยิ่งใหญ่มากในตอนนั้นแต่หลังจากนั้นเป็นต้นมาเนี่ยบอกเลยนะครับว่าเป๊ปไม่สามารถที่จะพาตัวเองไปเป็นแชมป์ยุโรปได้เลย เช่นกันครับเมสซี่เองก็ไม่สามารถที่จะกอบโกยความสำเร็จได้อย่างต่อเนื่องเพราะหลังจากเป๊ปเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงและมันการเปลี่ยนแปลงที่ ไม่ค่อยได้แบบมันเปรี้ยงปร้างเท่าไหร่โดยเฉพาะยิ่งในเวทียุโรปนะครับแล้วแน่นอนครับแมนซิตี้เขามีปัญญาในการที่จะจ่ายค่าเหนื่อยให้กับทางเมสซี่ ค่าเหนื่อยของเท่าไหร่ครับประมาณ ห้าแสน ยังไม่ได้หักภาษี ถามว่าราคานี้จ่ายได้ไหมจ่ายได้แน่ถามว่าราคาถ้าหากว่าต้องขายจริงๆหนึ่งร้อยแปดสิบล้านยูโรจ่ายได้ไหมจ่ายได้แน่ว่ากันว่าตอนนี้แมนซิตี้เนี่ยกำลังวางแผนในการคิดเอาเมสซี่มาอยู่กับทางแมนซิตี้นะครับแล้วมีการระดมเงินเนี่ยสามร้อยล้านยูโรเพื่อที่จะเป็นการ ใช้จ่ายในเคสของเมสซี่โดยเฉพาะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของค่าตัวไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของค่าชดเชยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของค่าเหนื่อย นั่นคือเต็งหนึ่งนะครับที่สื่อต่างๆเขามองว่ามีโอกาสเป็นไปได้ ส่วนนอกเหนือจากนั้นครับอันดับรองลงมาเนี่ยเปแอสเชเป็นเต็งสอง อินเตอร์เต็งสามเต็งสี่คือยูเวนตุส เต็งห้าทีมในเมเจอร์ลีกอันนี้ตัดไปเลยผมยังไม่เชื่อว่าเมสซี่จะไปอยู่ในเมเจอร์ลีกสหรัฐนะฮะ เต็งหกคือลิเวอร์พูลครับมีเต็งด้วยนะฮะลิเวอร์พูลเต็งเจ็ดคือลีดส์ครับเต็งแปดทีมในอาร์เจนตินาอันนี้ผมขอตัดไปก่อนมันยังเร็วเกินไปที่เขาจะกลับไปเล่นที่บ้านเกิด เต็งเก้าคือบาเยิร์นเต็งสิบคือเชลซีเต็งสิบเอ็ดคือลาซิโอเต็งสิบสองคือนิวคาสเซิลมีนิวคาสเซิลด้วยนะฮะ เต็งสิบสามนาโปลีและเต็งสุดท้ายคือเรอัลมาดริดไม่มีทางที่ เมสซี่จะจูดาสใส่แฟนบอลบาร์ซ่าแน่อันนี้ตัดไปอีกครับทีนี้เรามาโฟกัสกันแค่ สองสาม ทีม แมนซิตี้เนี่ยผมว่าไปแล้ว แต่เปแอสเชเนี่ยอันนี้น่าสนใจเปแอสเชก็คล้ายกับทางแมนซิตี้นี่แหละคือมีเงินเปย์ทั้งค่าตัวและค่าเหนื่อยตามที่เมสซี่และก็บาร์ซ่าต้องการแล้วคุณลองคิดดูนะครับมันจะเกิดปรากฏการณ์ เอ็ม เอส เอ็น อีกครั้ง M คือคิเลียนเอ็มบัปเป้ S คือเมสซี่นะครับแล้วก็ N คือเนย์มาร์คุณลองคิดภาพตามนะฮะถ้าเปเชมีเมสซี่เนย์มาร์เอ็มบัปเป้ข้างหลังมีทางด้านอังคิลดีมาเรียและยังมีพวกมาโรอีกาดี เป็นตัว backup โอ้โหแม่เจ้าครับบอกเลยฮะ แชมป์ยุโรปอยู่ไม่ไกลถ้าหากว่ามีการเสริมทัพในแนวรับแข็งๆสักคนสองคน นี่คือสิ่งที่เราต้องจับตาว่าเปเชอาจจะเป็นจุดสำคัญเหมือนกัน แต่สิ่งหนึ่งที่มันน่าจะสนุกในวงการลูกหนังโลกก็คือเมสซี่ย้ายไปเล่นที่ อิตาลีครับ อิตาลีกับใครครับมีอยู่สองทีมเลยฮะ ก็คืออินเตอร์แล้วก็ยูเวนตุสอินเตอร์เนี่ยชัดเจนไปแล้วว่าคอนเต้ยังคงปักหลักอยู่ แล้วประธานสโมสรบอกว่าอยากได้ใครขอให้บอกเดี๋ยวเราจ่ายให้แล้วหนึ่งในนั้นตอนนี้ครับมีชื่อของเมสซี่ด้วยแล้วอย่าลืมนะครับเมสซี่เองก็ อาจจะมองได้ว่าเอ้ยอินเตอร์เนี่ยน่าจะเป็น ทีมที่น่าสนใจนะมีโปรเจกต์ระยะยาวเป็นทีมที่เงินถุงเงินถังมีเพียบไปด้วยนักเตะระดับคุณภาพอยู่ในช่วงขาขึ้น แล้วอินเตอร์ มีลุ้นแชมป์กับทางยูเวนตุสเป็นคู่รักคู่แค้นคู่ปรับกันแล้วถ้าเมสซี่ไปอยู่กับทางอินเตอร์มิลานประสานงานร่วมกับอเล็กซิสโรเมโรลูกากู และประจันหน้ากับยูเวนตุสที่มีเปาโลดิบาล่าโรนัลโดเป็นการห้ำหั่นกันครั้งหนึ่ง ระหว่างโรนัลโดกับเมสซี่ นะครับ แต่เป็นภาพของเกาโชเซเรียอาอิตาลีครับบอกเลยว่ามันจะสนุก สุดๆเลยถ้าหากว่าเมสซี่ไปอยู่กับอินเตอร์มิลานแต่มันจะคลาสสิกยิ่งกว่าถ้าหากว่ายูเวนตุสเอากับในเคสนี้ด้วยดึงเมสซี่มาเล่นร่วมกับโรนัลโดในทีมเดียวกันแล้วก็มีเปาโลดิบาล่าเป็นอีกหนึ่งคนซึ่งเป็นรุ่นน้องของเมสซี่ในทีมชาติอาร์เจนตินา นี่แหละครับคือสิ่งที่เราต้องติดตามว่า เมสซี่จะย้ายออกอย่างไรได้ไหม บาร์เซโลนามีแนวโน้มในการที่จะดึงตัวเมสซี่อยู่เอาไว้ต่อหรือเปล่าแล้วเมสซี่จะไปอยู่ที่ไหนอันนี้เราต้องติดตามกันอย่างระทึกหัวใจครับแต่ผมบอกเลยว่า เคสของเมสซี่นั้น เป็นปรากฏการณ์ของโลกได้เลยที่เขายอมจากลาบาร์เซโลนานะครับเอาละนั่นคือทั้งหมดครับขอบคุณทุกคนด้วยที่อยู่รับฟังกันแล้วก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วเจอกันในคลิปต่อไปสวัสดีครับ